แน่นอนเดี๋ยววันนี้มีเรื่องของฟุตซอลโอ้โหต้องชื่นชมกันหน่อยเราไปคว้าแชมป์
ใช่ ใช่นะครับผมก็หักปากกาไทยเมื่อวานมีคนแซวว่าไทยเมื่อเมื่อตอนแบบพวก anti-fan ในในในเขาเรียกว่าอะไรในออนไลน์
อืม
เวลาไทยทำอะไรผิดพลาดเนี่ยเขาก็จะมีเขาจะเรียกพวกไทยนามใช่ไหม
ค่ะ อ่า
เมื่อวานทัวร์นาเมนต์นี้มีพวกไทยเลีย ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียแมตช์แรกนี่โหเขาเฮฮากันใหญ่เออพอ
นะคะ คึกคักเลยนะคะฟุตซอลไทยยิงโหดมากนี่คุณพานุวัฒน์บอก
เมื่อวานนี้มาเหมือนอัดอั้น
ใช่
เต็มข้อ
นี่เป็นฟุตซอลรายการพิเศษนะคะ เอ็น เอส
ใช่
ดี เอฟ Futsal Championship Thailand ที่
ครับ
แข่งขันกันที่อบจนนทบุรีค่ะ รอบชิงเนี่ยทีมฟุตซอลทีมชาติไทยผ่านเข้ามาล้างตากับออสเตรเลียอีกครั้ง รอบแรกเนี่ยเราไปแพ้ออสเตรเลียมาไง สามสี่ เอสกอร์คุณคุณ
สามสี่สกอร์คุ้นๆวะ
<laughs> รอบนี้มาเลยจัดหนักจัดเต็มค่ะ กลับมาเล่นแบบ top form นะ เดินหน้าไล่ถล่มออสเตรเลียชนะไป เก้า ประตูต่อ สอง ค่ะ ก็ได้แฮตทริกจากสุภวุฒิเถื่อนกลางนะแล้วก็มีเทิดศักดิ์อลงกรณ์ปานัท
เป็น อ่า ครับ
นะคะ แล้วก็อธิพงศ์นี่ส่วนออสเตรเลียก็ได้จากชวินอเดลี่ แล้วก็ทางด้านของจีโอเวนาลีนะคะ
อ่า แฮตแฮตทริกของอาร์มเนี่ยเป็นแฮตทริกแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยเออก็ลุ้นอยู่นะครับมาได้แฮตทริกลูกสุดท้ายรู้สึกจะยิงจุดโทษมั้งของอาร์ม
ใช่ นี่ อ่ะ
แต่ว่าครึ่งแรก ห้าศูนย์ นี่แบบโค้ชออสเตรเลียแบบหน้าตาแบบ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
เอ๊ะ ทำไมมันหนังคนละม้วนจากรอบแรก
เออไอ้ วันนัดแรกที่เราชนะมันมานี่ใช่ทีมนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมใช่
โอ้แล้วเมื่อวานนี่
นะคะก็
perfect ลงตัวมากนะครับ
ล้างแค้นได้สำเร็จนะคะ แล้วก็คว้าแชมป์ไปครองแบบยิ่งใหญ่เลย โปรแกรมต่อไปฟุตซอลทีมชาติไทยค่ะ จะมีคิวไปลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายไทยจะเป็นเจ้าภาพนะคะ
ครับ อ่า
ช่วงเอ่อ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายน ก็เป็นรายการที่จะคัดเอา
อ่า
ห้า ทีมเอเชียไปแข่งฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่อุซเบกิสถาน
เออเดี๋ยวจะมีอุ่นเครื่องด้วยนะครับเป็นแมตช์การกุศลนะครับเพื่อแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอุ่นเครื่องก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียเจอกับคูเวตเดี๋ยวผมเช็คอีกทีวันไหนเห็นแวบๆใน
อืม ใช่ อืม
Facebook เหมือนกันนะครับมาดามแป้งจัดให้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ต้อง
อ่า
เรียกกระแสหน่อยนะครับเป็นทัวร์เป็นใช่เป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับ
ฟุตซอลใช่ไหมเมื่อกี้เห็นทาง เห็นเหมือน
เห็นเห็นในเพจมาดามปะ
เหมือนพี่แป้งลงอยู่
อ่าใช่ใช่นะครับเดี๋ยวลองเช็คดูนะครับแต่เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์ม แปดเมษายนอ่าขอบคุณมากนะครับทีมงานบอกมาแล้วนะครับก็เขาจะมีขายตั๋วด้วยนะแล้วก็เงินค่าที่นู่นนี่นั่นเนี่ยเขาจะมอบให้กับองค์กรการกุศลด้วยนะครับเป็นแมตช์การกุศลแล้วก็เป็นการกระตุ้นนะครับให้คนไทยได้รู้ว่าเดี๋ยวทีมฟุตซอลทีมชาติไทยของเรากำลังจะมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่
อืม ค่ะ หุยเราจะบอกว่าใครที่แบบอาจจะไม่เคยดูฟุตซอลแต่คือคนที่ดูฟุตบอลก็อาจจะชอบดูฟุตซอลอยู่แล้วแหละแต่ใครไม่เคยดูอยากให้ลองไปดูสนุกมาก
อ่า โอ้ยมัน
เป็นกีฬาที่มันมากเพราะมันเร็วมาก
ใช่แล้ว
แล้วเราโรคจิตอะเราชอบตอนเขา power play กันอะ
โอ้ <laughs> power play ไม่ได้
ไปเลย
แล้วเมื่อวานที่บรรยากาศในสนามดีมากนะมี
ดีมากใช่
กลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์มั้งเข้าไปเชียร์ด้วยนะครับเชียร์แบบสุดยอดเลยเมื่อวานสร้างบรรยากาศได้ดีนะครับแอดมินปอก็ไปมา
ค่ะ อืม อืม ดี เหรอเออแล้วฟุตซอลมันดีอะไรรู้ป่ะเย็น
อ่าอยู่ในสนามเมื่อวาน อ่าอะไรนะ
อย่างน้อยอยู่ในร่ม
ใช่เย็น
เดี๋ยวนะอยู่ในร่ม
ยิมใหม่ด้วยนะครับอ่าไทยก็คว้าแชมป์ไปนะครับอ่าถุงมือทองคำเนี่ยเขาเรียกถุงมือทองคำผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมไม่ใช่ถุงมือทองคำ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เป็นผู้รักษาประตูของเราที่ได้รางวัลไปทีมแฟร์เพลย์นะครับ
ใช่
เอ็ม วี พี ก็อาร์มอ่านะครับก็
อืม ใช่แล้วนะคะ
ก็สมมงนะครับเป็นการอุ่นเครื่องเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับแมตช์แรกเนี่ยมันอาจจะเพราะว่ามิเกลเองก็เพิ่งมา
สมมง สมมง อืม
เพิ่งเพิ่งจะได้ย้อนกลับมาทำใช่นะครับตัวหลักๆนี่ยังไม่มีนี่นะเขาเรียกว่ามูฮัมหมัดอุสมานมูซา
กลับมา อ๋อ อุสมานมูซา อ่า น้องน้องเม
ที่ไป เล่นอยู่ที่ลีกสเปนแล้วก็ยิงแบบถล่มทลายด้วย
ค่ะ ใช่ นะคะ อ่ะ ก็ไปที่ทางด้านของ
ครับ
ยู ยี่สิบสาม กันบ้างดีกว่า ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะคะ เดี๋ยวจะมีโปรแกรม
ครับ
เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม Championship สิบห้า
โอ้มีแต่ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆรออยู่นะปีนี้นะ
ใช่สิบห้า เมษายนถึง สาม พฤษภาคมนี้ที่กาตาร์
ครับ
นี่เป็นรายการที่เขาจะคัดตัวแทนของทวีปเอเชีย สามจุดสาม ทีมครึ่ง ไปแข่งโอลิมปิกเกมส์ที่ปารีสที่ฝรั่งเศสนะคะ
อืม
ซึ่งล่าสุดเนี่ยโค้ชระเองก็เผยข่าวดีค่ะ ก็คือจะได้
ใช่
สาม นักเตะหลัก
ดีมาก
อันนี้ข่าวดี
ดีมาก
ข่าวดีมาก แบงค์สุพนัทจากโอซูเวอร์นะคะ
ดี
ธีรศักดิ์เผยพิมาย
อ่าครับ
จากท่าเรือ แล้วก็เอ่อเศรษฐสิทธิ์จากสิงห์เชียงรายเนี่ยมาร่วมทีมอย่างแน่นอน
โอ้โหแสดงว่าคุยกันแล้ว
นะก็นี่ แต่ว่าน่าเสียดาย เอ่อ มีน้องแพทริกกุสตาฟสันค่ะ ก็ทีมในเจลีกสามมีอาการบาดเจ็บต้องพัก สี่ สัปดาห์ก็ไม่น่าจะมาช่วยทีมได้
อืม
นะคะ
ก็ก็เอาใจช่วยพี่หลานะ
อืมอยากให้ได้
เพราะว่าแต่ละทีแต่ละครั้งแต่ละทัวร์นาเมนต์นี่ก็ได้ตัวผู้เล่นไปไม่ค่อยครบเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนแบบทัวร์นาเมนต์มันขั้นๆน่ะ
ใช่ อืม
เอออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ มาพอทัวร์นาเมนต์มันขั้นๆแบบเนี้ยไอ้ทีมอ่ะมันก็ลำบากใจที่จะส่งใช่ป่ะพอไม่ส่งก็โดนแฟนบอลด่าอีก
ใช่ อืม
พอส่งไปทีมก็มีผลกระทบอีกมันก็เข้าใจทั้งหมดอ่ะ
ใช่ แต่ก็คือถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่จริงๆ คือสโมสรก็อาจจะมองว่าคือแบบ
เพราะเพราะว่ายูยี่สิบสามเราเก่งด้วยไงเป็นตัวหลัก
ใช่ ใช่
ของสโมสรในไทยลีกหนึ่งเนี้ย
ใช่ นะคะ อืมอ่ะ
ต้องรอต้องรอนะครับก็เอาใจช่วยครับหวังว่าเขาจะคุยคุยกันลงตัวแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ได้ตัวผู้เล่นตัวหลักๆไปช่วยทีมชาติ
ใช่ ตัวหลักๆกลับมา นะคะ